สวัสดีครับผมกระทาสายลุยนะครับเนาะวันนี้ก็ตื่นเช้ามาครับพี่น้อง เบิ่งไก่ครับผม ให้เหยื่อไก่นะครับเนาะให้เหยื่อกัน นี่ ตื่นเช้ามาให้เหยื่อไก่เบิ่งไก่นะครับเนาะว่าเหลือครบบ่ เป็นยังเหลือครบอยู่นะครับเนาะเหลือครบอยู่ นี่ <coughs> ไข่หลายเติบตัวนี้ พ่อพันธุ์นะครับเนาะนี่กับ ตัวนี้ใหญ่นะครับ3 โลบ่ขาดครับ ผสมกับพม่า พม่าต่อพม่านะครับเนาะ ครับอันนี้ก็ลูกมันตะเบิงมันโอ้ใหญ่คือกันนะครับเนาะ สีเดียวกันเลยครับออกชบาครับ สีเดียวกันเลยตัวนี้ พาเบื้องหลังทางหลังนะครับทางหลังก็มีครับ <coughs> ทางหลังก็มี นี่ก็ปลูกผักอยู่ข้างคนนะครับปลูกผัก ปลูกผักเอาไว้กินนะครับไว้ไล่ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ นี่กบครับยังไม่ทันขุนเหยื่อครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำขุนเหยื่อกบ แม่ขนุน จะได้มาพาลูกออกมามัน ลูกแฮงหลายอยู่ พาเหาะมากินเหยื่อ แม่ขนุนเนาะครับเนาะ นี่ไข่เหลือหกนะครับ น่าจะจิกทิ้ง เหลือหก แม่จุกนะครับเนาะ เหลือหก ท้อง นะ อย่าเข้าไปนำเขา เข้าไปทำไม นี่ทางในยังอยู่นะครับเนาะ ยังอยู่ครบ นี่เริ่มงามแล้วครับ มื้อนี้เริ่มงามแล้ว ลูกโย โยใหญ่นะครับ โอ้ มีแต่งามๆ เลยครับ สีแดงแป๊ดนะครับ นี่งามๆ ครับ มื้อวานก่อนก็ได้เฮ็ดนะครับเนาะ นี่เฮ็ด ครับผม กรงนกครับ ไว้ผสมเนาะครับเนาะ นี่เฮ็ดยังบ่ทันแล้วครับ เหลือหลังคาครับ ติดตะข่ายนี่ ยังบ่ทันแล้วครับ ทันมีเวลาเลย เฮ็ดสองห้องนะครับเนาะ สองห้อง นี่ก็ได้เตรียมรังไว้แล้ว เตรียมง่าไม้ให้เกาะแล้วนะครับเนาะ ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องทาสายลุยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ คลิปนกเขาแน่ คลิปไก่แน่เนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ นกเขาก็ผสมได้หลายคู่อยู่ครับ แต่ยังบ่ทันฟักนะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็สามรัง ฝั่งนี้ก็รังหนึ่งนะครับ ผสมไว้ คลิปนี้ขอจบส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ